สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Login นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์แล้วก็มีกิจกรรม พิเศษกลางๆคลิปนะครับ คอนเทนต์ของเรานะครับ เราก็จะไปซื้อ จี้ที่เขาจัดไว้ให้สำหรับน้องคิมูนโดยเฉพาะนะครับ คือทางเกมเขา ให้ใช้เซตประมาณนี้นะครับ เราก็จะไปจัดกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะมีหมวกไทเท 3 วัน แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ป3 วัน บัตรเชิญ drop 3 วัน แล้วก็มีจี้ปืนกักขังหลุมดำ3 วันนะครับ เราก็ทำการซื้อเลยนะครับ ไม่แน่นะครับ ไอตัวจี้วันนี้อาจจะมี1 ใน 4 จี้นี้มาก็ได้ครับ ตอนนี้ก็ซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปทำการรับของกันครับ สำหรับของผมก็จะเยอะเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาลุ้นออฟนะครับ ถ้าเป็นออฟดีก็ดีไปครับ แต่ถ้าเกิดออฟไม่ดีนี่แย่เลยนะครับ อย่างออฟตกเมืองแล้วบินต่ออะไรเงี้ยครับ ตกเมืองตัวเองแล้วไปเที่ยวรอบโลกประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็รับของเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปใส่จี้ให้น้องกันครับ จี้แรกเลยนะครับ เราก็จะใส่หมวกไทเทก่อนเลยครับ แล้วก็แปลนเรือวาร์ป อุปกรณ์ไอตัวบัตรเชิญ drop นะครับ แล้วก็ปืนกักขังหลุมดำครับ สำหรับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกิจกรรมพิเศษของคลิปนี้นะครับ ผมก็จะทำการแจกโค้ดจำนวน 10 โค้ดให้เพื่อนๆนะครับ ที่เร็วที่สุด ที่ไวที่สุด 5 คนแรกนะครับ กติกานะครับก็ให้เพื่อนๆทำการคัดลอกโค้ดของตัวเอง แล้วก็ไป ใส่ในคอมเมนต์ใต้คลิปของผมครับ ใครที่ไวที่สุด 5 คนแรกก็จะได้ 10 โค้ดไปนะครับ ผมจะเอาโค้ดของ เพื่อนๆไป ปั๊มให้จำนวน 10 โค้ดครับ แต่สำหรับคนที่ คนที่ไม่ทันแล้วอยากปั๊มโค้ดนะครับ ผมจะทิ้ง ID Line ที่ติดต่อปั๊มโค้ดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ คนที่ไวที่สุด 5 คนแรกสำหรับ 5 คอมเมนต์แรกก็จะได้รับ 10 โค้ดนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปรีวิวกันนะครับ ที่ด่านแผนที่อารีนา ส่วนคลิปนี้ก็จะไม่มี ส่วนเซตนี้ก็จะไม่มีการ debuff นะครับ ถ้าทอยคนแรกก็ รับชะตากรรมไปครับ ถ้าเจอกับคีมุน ถ้าทอยคนที่2ก็อาจจะรอดอยู่ครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เกมแรกเราก็เจอกับอานูบิสนะครับ อันนี้ก็ใช้ไปแทนบอลทองโล่ในตำนานอะไรเงี้ย
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
บอลทองในตำนานได้นะครับ ก็จะมีโล่เมืองคูนแล้วก็หมัดสวิก แล้วเราได้ทอยเป็นคนแรกนะครับ
12
สำหรับตัวคีมุนนะครับ ก็พยายามทอยให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่า
ไว้
เพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่า skill น้องคือสร้างโล่นะครับ
ตาฉันแล้ว
โอกาสทอยเขาจะสร้างโล่นะครับ
2
ตอนนี้เราก็ชาร์จมาที่2ขั้นแล้วนะครับ โล่เรา เราก็จะไม่สร้างเมืองนะครับ เพราะว่า จะทำให้เมืองของเขาผุดแล้วเขาจะ ตกที่แท่นพิเศษแล้วก็กลับมาที่เมืองตัวเองได้ครับ
6
ตอนนี้เราก็น่าจะโดนดูดไป1 step นะครับ แล้วก็น่าจะโดนเตะไปอีก1
6
สำหรับหมัดสวิตช์นะครับ ก็คือแบบถ้าหมัดออกหน้าหลังอะเตะ 100% นะครับ ส่วน skill ของน้องคิมุนนะครับ 75% ก็จริงแต่มันจะไม่เตะนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็มันจะสุ่มมันยังไงน่าจะเตะ 75 นะครับ ถ้าออกก็คือเตะ ถ้าไม่ออกก็คือไม่เตะ แต่เดินถอยหลังกับ เตะมันน่าจะคนละอย่างกันนะครับ
12
อันนี้น่าจะศาสตร์ debuff นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เนี่ยครับ อันนี้เดินหน้าถอยหลังนะครับ มาดูกันครับว่าจะเตะหรือไม่เตะ
12
อันนี้ไม่เตะนะครับ แต่สร้าง debuff เฉยๆครับ ก็เป็น debuff หัวใจเต้นแรงนะครับ ผมก็จะทำการทอยไปที่ 11 กับ 9 นะครับ
9
ก็ตกไปที่ 9 นะครับ
สุดยอด
แล้วเขาก็ล้มละลายหนีเราไปนะครับ สำหรับหัวใจเต้นแรงนะครับมันก็กันด้วย จี้หรือว่าออฟที่มันกัน debuff นะครับถ้าหลุดก็คือ ติดนะครับแต่ถ้าเกิดจี้ยังกันอยู่หรือว่าออฟยังกันอยู่ก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็มาเจอกับ จูนี่นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง ต้อนรับเข้าสู่
เขาใช้มาเป็นหมวกไล่กานะครับเพราะว่าตัวเขามีป้องกัน2ครั้งอันนี้เขาก็ใส่หมัดเพชรมากันเราโดยเฉพาะเลยครับ
10
60% นะครับสำหรับหมัดเพชรธรรมดา
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้า ออกก็คือออกนะครับถ้าไม่ออกก็คือมันไม่ออกนะครับ
9
ไม่ใช่ว่า มันจะต้องออกเรื่อยๆนะครับมันไม่ออก 2-3 ครั้งติดก็มีนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วจังหวะนี้คือ หลุมดำไอ้ปืนกักขังหลุมดำนะครับยก หมวกเขายังอยู่นะครับ
ยอด
แล้วบัตรเชิญ
สร้างแลนด์มาร์ค
drop นะครับติดอีกครั้งหนึ่งเราก็จะได้เหาะ2ครั้งครับ แล้วจังหวะนี้คือ หมวกหลุดนะครับ 80% ป้องกัน2ครั้งเขาหลุด
Double 4
แต่อันนี้ไอตัวเนี้ยคือ เมื่อกี้เราโจมตีด้วยกายภาพล้วนๆเลยครับไม่มีการติด debuff อะไรเลยนะครับ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ผมจะทอยไปที่3กับ5นะครับ
3
เนี่ยครับมันกันนะครับแล้ว บัตรเชิญ drop เราเรียกเขามาไอ ป้องกัน2ครั้ง กันนะครับ แล้วไอ้ตัว ยกตัวเนี้ย คือมันไม่ใช่ debuff นะครับ 38%
ยอด
38% นี่มันเป็นกายภาพเลยนะครับ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
คือโจมตีเข้านะครับไม่สามารถกันได้ เมื่อกี้เห็นหมัดเพชรเขาออกนะครับก็เราสาด debuff ใส่เขาไป1ครั้งแต่หมัดเพชรเขายังกันอยู่นะครับ ก็เจอกับดาร์กไมอานะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
สำหรับตัวดาร์กไมอามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะเล่นก็คือเล่นไมอาเลยจะดีกว่าครับ มันมี skill น่าจะเป็น
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้าง3หลังนะครับ ไปจุดสตาร์ท แล้วก็ไปพื้นที่หัวมุมก็จะเหาะมาสร้างแลนด์มาร์คนะครับ
4ตาฉันแล้ว 5 12 มาถึงตาฉันแล้ว
ผมก็จะสาด12ไปนะครับ
12
เขาก็ติด debuff ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 2 เลือกฟังก์ชันกรุณาเลือกพื้นที่ที่บาย
แล้วก็จะกลับไปที่แลนด์มาร์คของเราอีกครับ
สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เซตนี้มันก็เล่นได้นะครับ แต่ ถ้าทอยคนที่2แล้วไปเจอคีมุนเลยอ่ะ มัน ก็ยากนะครับ ถ้าทอยคนแรกอ่ะ แล้วเจอกับคีมุนนะครับ แล้วเขาอาจจะแบบใส่สาบมาประมาณเนี้ยครับ คือก็ตายนะครับ ว่าแล้วก็มาเลยนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อันนี้คือตัวที่เขาอัพเต็มแล้วนะครับ 30 ก็จะมีป้องกัน
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกเริ่มก่อนเลยมาเล่นลายเกมเศรษฐี
คือป้องกันของหมวกไทเท2ครั้งครับ แล้วก็จะมี ใส่หมวกไล่กามานะครับ ถึงมันจะทับ skill กันนะครับ ควบคุมเสาแต่
ตาฉันแล้ว
มันก็จะได้ป้องกันของไทเทครับ
12
แล้วก็จะได้สาบของหมวกไล่กานะครับ
ตาฉันแล้ว
เราก็ได้โล่แค่ขั้นเดียวนะครับ น่าจะไม่รอดครับ
7สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าทอยคนที่2แบบเนี้ยแล้วเจอไล่กาด้วยนะครับ
12
มันก็จะเป็น
พิเศษ
เตะ1ครั้งไล่กา แล้วก็ ติด debuff คือ3ครั้งเลยนะครับ ในการโจมตีแค่เดินผ่านครั้งเดียวครับ มีดูดด้วยครับ ก็4ครั้งครับตอนนี้
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ Double 10ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้หนึ่ง turn
แล้วเขาเบิ้ลมาจังหวะนี้สาบด้วยนะครับ debuff ติดด้วยครับ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
รู้สึกว่าเตะจะไม่ออกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
สำหรับเซตหลุมดำมันก็ดีนะครับ เพราะว่ามันโยกย้ายได้หลากหลายครับ แล้วก็จะสามารถแบบวาร์ปไปที่ ไอตัว
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
พื้นที่ พิเศษต่างๆครับ อันนี้คือเตะเขาออกนะครับ กู้มาแล้วตกลงมาก็ตายนะครับเพราะว่าเรา
ไม่นะดวงไม่ดี
ป้องกันอะไรไม่ได้ครับ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เนี่ยครับคือ เราไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับ ถ้าทอยคนแรกครับ ถ้าแพ้ก็คือแพ้เลยครับ แบบ มันแก้ตัวยากนะครับ แต่ถ้าเรามี debuff อะไรอย่างเงี้ยมีการ debuff สัก 40-30% อะไรเนี้ยมันก็พอลุ้นได้ครับ หรือว่าเราจะใส่เป็นหมัดเพชรเลยก็ได้นะครับ ก็อาจจะช่วยเราได้ครับ แต่ถ้าเกิดโดนสาปเป็นหุ่นไล่กานะครับ มันก็จะยากมากเลยครับ เพราะว่า หนึ่งก็คือ ไอ้ตัวคิมุนอ่ะ มันโจมตีโดยแบบไม่ให้เราเป็นในตัว ปกตินะครับ ถึงเราเป็นหุ่นเราก็จะแบบรับ damage เรื่อยๆนะครับ แล้วเราไม่กลายเป็นแบบ ปกติอย่างเงี้ย เป็นตัวปกติเราก็จะทอยยากนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี Double 2สร้างแลนด์มาร์ค
เกมนี้เราก็เจอกับป้าคาเรนเวอร์ชั่นแบบ
10
ธรรมดาธรรมดานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ
พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
เราก็จะทำการ
12
สาด debuff เข้าไป1ครั้งนะครับ ก็ยังไม่ติดนะครับ ผมก็จะเหาะมาเลนแรกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ดูดออกแล้วก็ยกออกบัตรเชิญออกนะครับ
ตาฉันแล้ว
เราจะไปสาด debuff ใส่เป็นรอบที่2ครับ พร้อมกับเตะเขานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เตะ debuff ก็ยังไม่ติดนะครับ ผมจะวางหลุมดำไว้ที่8นะครับ แล้วก็จะทอยไป ใส่ debuff กับของเขา1ครั้งแล้วก็ เตะเขาอีก1ครั้งครับ นี้เตะออกนะครับ แต่ debuff 80% ไม่ติดครับ
เจ๋งอะ Double 12
เขาไม่มีการ debuff นะครับ หมวกนี้กัน debuff ไม่ได้นะครับ
9สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ผมก็จะเหาะไปข้างหลังเขานะครับ แต่เป็นลายที่3ครับ แล้วก็จะมา เตะเขากับใส่ debuff กับเขาอีกรอบนึงนะครับ
Double 12
อันนี้ก็รอบที่4นะครับ ก็ยังไม่ติดครับ รู้สึกว่าใส่จี้เช่านี่ ไม่อวยเหมือนตัวเช่าเลยนะครับ
12
ก็ติดรอบที่5นะครับ 80% 4รอบไม่ติดอะครับ 75% ติดแค่ครั้งเดียวนะครับ 5รอบ ผมจะทอยไปที่5กับ3นะครับ
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
แล้วก็มาบังคับจ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยอด
ก็ล้มละลายไปครับ เกมไม่อวยยังไงก็แพ้ได้ครับ ถ้าเกิดแบบเจอแบบนี้สัก2เกมในลีกอะไรอย่างเงี้ยก็โควต้าหายไปหมดแล้วครับ ยังไงก็ไปไม่ถึงครับ เกมนี้เราก็มาเจอกับดูบิสนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง มาเล่นไลน์เกม
เซตของเขาก็โหดนะครับ ก็มีหมวกไทเท ถุงดำ ไดเมนชั่น สาบ แล้วก็โล่นะครับ โล่เมืองคูน
12
แต่เขาทอยคนแรกก็ เสี่ยงนะครับ ถ้าทอยคนแรก เสี่ยงไม่เสี่ยงก็คืออยู่ที่ว่าของเราจะออกหรือไม่ออกนี่เนี่ยครับ ถ้าของเราไม่ออกเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ 12 เสี่ยงดวง
ถึงเขาสร้างเมืองไว้แบบนี้เรามี skill 60% นะครับ ที่ทำลาย
5
เอฟเฟกต์พื้นไอ
เสี่ยงดวง
ตัวติดตั้งครับ
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ตอนนี้เราก็จะทำการทอยไปที่ 12 ก่อนนะครับ
Double 10 ตาฉันแล้ว
โดนปกป้องเขาหายไปนะครับ เราก็จะสาด 12 ไม้ครับ
เสี่ยงดวง
อยู่แบบนี้ไม่ดีนะครับ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
เพราะว่าเขามีหมวกไล่กาครับ
ไม่นะ
แล้ว 38% เขาติดเลยครับ
ยึดเมืองได้แล้ว
จังหวะนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมจะวางไว้ที่ 10 นะครับ
Double 8 เสี่ยงดวง
แล้วเราโดนสาปแล้วครับ
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้เขาจัด
ใช้การ์ด
เวิร์คคัพให้เรา 1 ครั้งนะครับเราก็จะใช้การ์ดไปครับ
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
แล้วหลุมใดเขาออกด้วยนะครับ
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เขาน่าจะทอยมาสาบเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จัดเวิร์คคัพ
Double 12
แล้วจังหวะนี้สาบ 70% ไม่ติดครับ
9
แค่เต๋าแตกก็เล่นยากแล้วครับ เพราะว่าเราสามารถทอยได้แค่ครั้งเดียวครับ
พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ผมจะเหาะไป
สร้างแลนด์มาร์ค
ตรง นี้นะครับ แล้วก็จะวางหลุมดำไว้ กันเราพลาดนะครับเราจะทอย2ครับ
2โปรดเลือกฟังก์ชัน
แล้วเราจะกลับมาที่เมืองตัวเองนะครับตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับ พูดถึงว่าเรา วางหลุมดำกันเขาไว้ที่12ก็ได้นะครับ ผมกลัวว่าเขาจะเบิ้ลนะครับแล้วก็สาบเราอีก
Double
แล้วเขาก็เบิ้ลมาครับจังหวะนี้ แต่ไม่สาบนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
แล้วเขาน่าจะมาสาบเราอีกรอบหนึ่งครับ
เจ๋งอะ
อันนี้คือ ถ้าเขาไปข้างหลังเขาจะได้สาบเรานะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เหมือนไล่กาเขาไม่ติดนะครับไอตัวดนบน
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไอหุ่นยนต์ครับ ก็เลยไม่ได้ทอยกับหลังครับ
ตาฉันแล้ว
ผมก็จะลงแถวๆนี้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็วางหลุมดำไว้ที่ ตรงนี้นะครับ ตรงพื้นที่พิเศษ อันนี้เราจะทอยไปที่4นะครับเพราะว่าเมืองเขาแพงครับ
4
ก็อยู่ที่ว่าเขาจะกู้หรือไม่กู้ครับยังไงเขาก็ล้มเรายากครับเพราะว่าเมืองมันแพงครับ
สุดยอด
เขายอมนะครับเขาไม่กู้ถ้ากู้ก็น่าจะเป็นเกือบแสนนะครับ
ฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แสนหรือ200,000อะไรประมาณนี้ครับ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมไปตกแบบนี้นะครับและทีนี้เขาไม่จ่ายนะครับ พอไม่จ่ายครับเราล้มเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีกิจกรรมอะไรมาแจกกันอีกครับ